รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี 7 ก้าวอย่างไทยไปกับโลกสนับสนุนทุกย่างก้าวโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่โครงการกบจูเนียร์ปี 7 โครงการประกวดสารคดีสั้นของเด็กไทยค่ะ ที่เรียกได้ว่ามีการส่งผลงานเข้ามาร่วมประกวดมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะ และผลงานในวันนี้นะคะ จะเป็นผลงานชิ้นที่ 3 ค่ะ จาก 24 ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบนะคะ และเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ ของพืชท้องถิ่นล้านนาที่ชื่อว่าตะโกค่ะ จากน้องๆ โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องราวของพืชที่ชื่อว่าตะโกนี้จะมีความน่ารักและสนุกสนานแบบไหนนะคะ ไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สินค้าพื้นเมืองของเชียงใหม่ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทั้งจากนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ ก็คงหนีไม่พ้นร่มบ่อสร้าง ซึ่งมีสีสัน ลวดลาย สวยงามอันเป็นเอกลักษณ์ คงทน และมีประโยชน์ทั้งกันแดดและกันฝน ความมหัศจรรย์จากภูมิปัญญาชาวบ้านที่โดดเด่น และสร้างชื่อเสียงให้กับเชียงใหม่มากกว่า100 ปี บนถนนทางยาวกว่า 9 กิโลเมตรนี้ครับ คือหมู่บ้านเพียงแห่งเดียวของประเทศไทยที่ยังคงอนุรักษ์การทำร่มแบบฉบับโบราณไว้ โดยร่มที่ดีก็ต้องมาจากวัสดุที่มีคุณภาพ และต้องพิถีพิถันในทุกรายละเอียดของกระบวนการผลิตอีกด้วยครับ
楽しみです。喜んでくれると思います。
What they are making this umbrella outstanding is the beautiful of the design.
แต่วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปพบกับเบื้องหลัง ซึ่งเป็นฮีโร่ตัวสำคัญ ฮีโร่ตัวน้อยๆ ที่จิ๋วแต่แจ๋ว ซึ่งหลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักมาด้วยซ้ำไป แต่สำหรับอุตสาหกรรมร่มบ่อสร้าง ที่นี่เขาขาดกันไม่ได้เลยครับ คือเจ้านี่แหละครับ เจ้าผลนี้คือผลจากต้นตะโกนา โดยชาวบ้านทางภาคเหนือเชื่อกันว่า ถ้าต้นตะโกขึ้นทางทิศใต้ของบ้านหลังไหน จะทำให้ผู้อยู่อาศัยในบ้านมีความอดทน เปรียบเสมือนกับต้นตะโกที่มีความแข็งแรง ซึ่งนั่นก็คือ1 ใน 100 ประโยชน์ตั้งแต่ยอดจรดโคน เช่น เปลือกนำมาใช้เป็นยาอายุวัฒนะ ยารักษาโรคมะเร็ง แก้อาการร้อนใน แก่นนำมาใช้อมแก้อาการปวดฟัน ส่วนรากนำมาใช้ดื่มแก้โรคเหน็บชา อาการปวดเมื่อย อ่อนเพลีย เป็นต้นครับ
ซึ่งตะโกเนี่ยเป็นพืชที่พบ ทั่วๆไปในประเทศไทยนะครับ ต้นของ ตะโกนะครับเขาก็จะเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ เครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ร่มก่อสร้างนะครับเขาก็จะใช้ยางของตะโกนะครับ เอาไปเคลือบผ้านะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ผ้าเนี่ยครับ คงทนนะครับ แล้วก็ป้องกันน้ำฝนรั่วซึมนะครับ
ร่มบ่อสร้างเองก็ได้รับการขึ้นทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาว่าด้วยสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของอำเภอสันกำแพงและดอยสะเก็ด
แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าเบื้องหลังของสินค้าอันล้ำค่าทางภูมิปัญญานี้ จะเกิดจากเจ้าตะโกผลเล็กๆ ที่คนรุ่นใหม่อย่างเรา ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า เจ้านี่นี่แหละครับ ที่เป็นตัวช่วยให้ร่มธรรมดาธรรมดา กลายเป็นร่มที่สมบูรณ์แบบ มีความคงทน แข็งแรง และยังช่วยให้ร่มบ่อสร้างไปได้ไกล จนเป็นสินค้าไทย Go Inter ตะโกเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย ที่เรียกได้ว่าเป็น Thailand Only เมล็ดเล็ก ๆ ที่เลือกที่จะหยั่งรากฝังลึกลงเฉพาะผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วครับว่า ไม่ว่าโลกจะหมุนไปไกลแค่ไหน เราคนไทยมองเห็นทุกคุณค่าจากสิ่งที่อยู่รอบตัว พร้อมพัฒนาแล้วก้าวแบบไทยไปกับโลกอย่างเต็มกำลัง
โอ้โห เรื่องราวของเจ้าลูกตะโกนี้นะคะเรียกได้ว่าแนนก็เพิ่งรู้ค่ะ ว่ามันสามารถนำมาใช้ประโยชน์นะคะ โดยการเคลือบร่มแล้วก็กันน้ำได้ และความมหัศจรรย์แบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาแบบไทยค่ะ ที่สามารถนำมาใช้ประยุกต์กับวิถีชีวิตของคนไทยได้อย่างลงตัวนะคะ และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวโครงการกบจูเนียร์ปี 7 ได้ทางเว็บไซต์ทีวีบูรพาและ Facebook กบจูเนียร์และกบนอกกะลา ในเวลาเดียวกันนี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ